มันคืออะไร อยู่ในกระสอบปุ๋ย ใครทายถูกก็จะมีรางวัล <laughs> สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook ทั่วทุกราชอาณาจักร โลกนี้ ทั้งโลก มันคืออะไรนี่ อยู่ในรถเข็น รถเข็นซื้อเงินสด <laughs> ล้อแม็ก ร้องเพลงได้ทิป มันเป็นความภาคภูมิใจของเรา โอ้ยบางคนเขาร้องได้ รถราคาเป็นล้านๆ มันเป็นเรื่องของคนอื่น แต่เรื่องของเรานั้น ตามสไตล์เรา ลองเดาดูสิเพื่อนๆ เดี๋ยวแกะออกก่อน ก็จะมีคำตอบ เอามาจากนา มาจากนา มันอะไร ถ่าน ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ นี่เครื่องมือเรา สุดยอด คม สุดยอดของความคมกริบ ลองเปิดดูสิ แตนแตนแตน ใครเดาถูกก็จะมีรางวัล มันคืออะไร <laughs> มันคือเพชรเม็ดงาม เฮ้ย เพชรยังไง มันคือดินจอมปลวก ไปขนจากนา มาแล้วก็จะมาเหยียบ เหยียบทำเป็นตม แล้วก็จะมาโปะนี่ เตาอบ ทำไมต้องไปเอาดินจอมปลวก เพราะว่าดินจอมปลวกนั้น มันมีสรรพคุณหลายอย่าง ถ้าปลูกผักก็จะสวย บ่แม่น <laughs> ชึบ ถ้าปลูกผักก็จะสวย ดินจอมปลวกนะ ดินธรรมดาธรรมดา ก็จะไม่สวยเท่าไหร่ ดินจอมปลวกนี่ปลูกพืชผักนี่ สุดยอด อุ้ย อุ้ย เอาเป็นว่าเอาแค่นี้แหละ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ นี่คือ เตาอบของเราก็จะเหยียบขี้ตมแล้วก็มาโปะ โปะนี่เลย นี่จะเอาน้ำส้มควันไม้นะฮะ โครงการนี้มันจะล้มเหลวหรือยังไงก็ต้องคอยติดตามดู ทำไมไม่ทำในช่วงจุดตอนจุดก็จะทำอีกคลิปหนึ่ง แต่ณบัดนี้ คือเราเอาดินจอมปลวกมาเหยียบ ตรงนี้ละเหยียบแล้วก็โปะเอา มันจะดีดินจอมปลวกนั้นมัน สุดยอด ของดินเลย เอาละครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะถ้ามีสปอนเซอร์ให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ด้วย นี่คือ ดินจอมปลวกที่เรามาเหยียบเป็นตม เป็นโคลน เป็นดินแปะๆผสมน้ำใส่แกลบแกลบอยู่นู่น ใส่แกลบใส่ฟางใส่เฟือง ใส่รำนิดๆหน่อยๆก็จะสุดยอดขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะถ้ามีสปอนเซอร์ให้เพื่อนๆช่วยดูสปอนเซอร์ด้วยเพราะว่าสปอนเซอร์ มันก็จะเขาก็จะ เป็นยาชูกำลังให้เจ้าของช่องนั่นเองนี่คือดินจอมปลวกที่เอามาจากนาจ้า